ลากมันไอ้มันฝ่ายพี่ดียังดีอะ
อ้าวแมงกัด
นั่น ตัวนี้มันไม่ใช่แมลงสาบแคะเดีย ไอ้มันตัวสีฟ้า
ขออยู่กับพี่ที
กลัวโดนตายเหรอ
ไปช่วยด้วยนะ
แล้วเธอบอกให้ฉันถอยพี่ฟอกทำไม
เดียวบอกให้เพื่อนถอย
อ่อน รูเปล รุ่นเลือดของแวนครับ ตัวที่ดีตัวนึง เกมนี้ห้ามยื้อเวลาเด็ดขาดนะน้องเดีย
เข้ามาแย่งเงินเหรียญ
ลิงใครนะ อ้าวเฮ้ย ตัวขอตัวสีแดง
ก็พี่ดีบอกว่าฝั่ง อย่า
พูดเล่น ทำไมต้องห่วงอ่ะ
ก็ไม่ได้บอกฝั่งพี่ดีฝั่งฟ้า
พี่ดี พี่ดีทำไมชอบเป็นแบบนี้วะ เล่นให้มันดีๆสิ เดียก็เหมือนกัน แม่พยายามจะเคิม แล้วถ้าแม่หลับใครจะตักข้าวให้พ่อเอง ลีลาไม่กินข้าว
You have defeated an enemy. You have been defeated.
คอยช่วยบ้ายไว้
Keep an eye on right.
ไม่ต้องคอยช่วยมันสักเดียว
Pay attention to Dragon Lane.
แล้วแมลงสาบ no พูดเล่น
I need help.
เนี่ยแล้วเธอจะไปเล่นของเขาทำไมล่ะ
I need help.
เธอก็ป่าดิอะไรของเธอน่ะ โอ้เข้าใจแล้ว
Enemy in middle lane.
แล้วเธอจะเข้าไปในป้อมให้เขาโดนป้อม ให้โดนป้อมดูดทำไม ฉันจะฆ่าเธอ นี่ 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 นี่
Your tower has been destroyed.
เธอก็ตามฉันมาสิ เอาตาย ตายนะ
Ally has been defeated.
1,019
19 5 5อะไร
คนอื่นน่าจะเป็น
พี่ดีเป็นคนฆ่าได้คนแรกของทีมรู้ไหมเนี่ย
คนแรกของทีมรู้ไหม
ไม่รู้ ไม่อยากรู้ แล้วเธอก็ทำฉันตายตลอดเลย พูดมาก
I need help.
No พี่จะเขียนบอกว่า ไอวีเฮลไม่ เขียนว่าไม่ดีกว่า โอเคพี่บอกเดียวว่าไม่แล้ว ถอยจะตามมาทำไมเนี่ย ตามมาทำไมแมลงสาบด้วงแท้
An ally has been defeated.
บอกว่าอย่าตามมาแล้ว
An enemy has been defeated.
ไปดูป้อมบนนู่นจะตามมาทำไม
Enemy onslaught.
โอ้ ตามอะไรมานักหนาเนี่ย
Always one step ahead.
เหนื่อย ก็มาแย่งฆ่าคน ตัวพี่ดีไม่ต้องตามมาหรอก หวาจะแย่งฆ่าก็ไม่ได้แย่ง ฉันรู้ไม่ต้องมาโกหกฉันรู้ เห็นไหมฉันก็ตายตลอดไม่ยอม
Pick your battles wisely.
แล้วจะไปตีมึงก่อนไหม เล่นเป็นปะเนี่ย
Oh,
เล่นไม่เป็นเลย
One shot, one kill.
I need help.
Don't worry, I've got my
An enemy has been defeated. Enemy dominating. Right.
Down. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. Minions in track lane. Retreat.
Pick your battles wisely.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. You have been defeated.
แมลงสาบโอมาช้าเกิน
I'll take the middle lane. An ally has been defeated.
บวกดีรออะไร
Keep an eye on
ไม่ใช่คลิกแน่ เอาตัวนี้แหละซีริวขานั่นแหละไอ้แมลงสาบโอ้
An enemy has been defeated.
ย อ่ะ
An ally has been defeated.
ตาย ไปสู้กับเขาเองตายเอง
An ally has
อะไรนี่ ตัวไม่มี damage แต่ไปสู้กับตัวที่มี damage มาก
Oh man, that's the stuff.
Your team has destroyed a tower. Ultimate. Your tower has been destroyed.
แล้วก็ไปไหนของมันนักหนาเนี่ยแมลงสาบ คอยช่วยไม่ต้อง คอยช่วย no kick เนี่ย no kick เนี่ย no kick เนี่ย
An enemy has been defeated.
จูจ้า
An ally has been defeated.
The hunt begins.
Enemy double kill.
โอ้โหซาดีนะ ตายเลย ต้ามาก ไม่งั้นก็จะเจอแบบนี้
An ally has been defeated.
นิทานเรื่องนี้สอนว่าไม่ช่วยคิด
You have been defeated.
An enemy has been defeated.
หัวเราะใส่เลย วางแย่งเพื่อนโอ้ไม่ได้แย่งหรอก เขาช่วยเพื่อนดิโอ้แต่แย่งเขาแต่ ก็ไม่ช่วยเขาโอ้อะไรนะ
Your team has destroyed a tower.
Minchan Horani Wing.
An enemy has been defeated. Onslaught.
นี่แหละเก่งที่แท้จริง
Enemy ultimate.
Always one step ahead.
ฉันรู้นายอยู่ในป่าเหมือนกัน เดี๋ยวจะไป
Shut down.
เนี่ยคนนาเมะคนมีนาเมะที่แท้จริง
You have been defeated. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Bloodbath!
Minchan Horani Wing.
สักหน เจออะไรก็มา
Advance on the enemy. Dominate.
นะคนเก่งที่แท้จริง ก็ถอยไม่ดีจะตัวเองจะตายไหม ตายอู้ ตัวเองจะตายอยู่แล้วไม่ถอย
One shot,
ว้าว
one kill.
ได้แค่ขีดขาวน่ะ
An enemy has been defeated.
มีคนเก่งที่แท้จริง คนมาช้าไม่ได้อะไรหรอก เนี่ยคนมาช้าก็ไม่ได้ตัวอะไรหรอก
You have been defeated.
โอ้โหได้แค่ตัวเดียวคิดดู
An enemy has been defeated.
ได้แค่ตัวเดียวตลกที่เนาะ
Your team has destroyed a tower.
ตลกตลกตลกละตลกละได้แค่ตัวเดียว
Executed.
แค่ตัว เดียว
Your team has destroyed a tower.
ชอบกันแบบ เป็นอะไรก็ไม่รู้ ตัวลงสิ วิกตอรี่